ก็บ่คิดว่า ฝนสิแล้งเนาะ สิทิ้งช่วงนะครับ <laughs> เบิ่งขี้ฟ้าแล้วก็ลม บัดนี้ก็เลย เอา สูบได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะครับ ซอยไฮ่นี่มันแห้งหลาย ก็เลยมาปล่อยลงใส่ไฮ่นี่ก่อนนะครับ ปั๊ม 12 แรงครับ 300 วัตต์เนาะ ไหลได้ส่ำนี้ล่ะครับ ใส่ไอ้รถไถสูบใส่นั่นครับ ไฮ่ข้างล่างนี่ สูบไปสูบมาดับซ้ำก็เลยเซา เลยสิเอาปั๊ม ใช้ปั๊มนะครับ สูบอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ แดดดีอยู่ ก็ไม่คิดว่าฝนจะไปแบบนี้เนาะ เอา เฮ็ดต่อไป สู้ต่อไปครับ บ่แม่นแต่นี่เด้ครับ ทางพู้น ข้าวเจ้า พู้น คือกันเบิดล่ะครับตอนนี้ เดี๋ยวสิได้ไปลากท่อ ท่อแป๊บนี่ล่ะ จะเอาไปต่อ จะเอาไปต่อ พู้น สายมันอยู่พู้น ต้นพร้าวน้อยพู้นครับ คือต่อขึ้นไป ไปปล่อยใส่ไฮ่ข้างเทิงพู้นล่ะ นี่ก็แห้ง กอไผ่นี่ก็สิได้เอาออกนะ เพราะว่าเวลาไถ ไถบ่ได้เด้ครับ ฮากไผ่พู้น ออกไปพู้น โอเคครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเข้าไปเอา มันจะได้หย่อนในซัมเมอร์ลงอีกท่อนหนึ่งครับ ดูซิว่าน้ำ เพราะว่าเช็คไอ้ปั๊มแล้วมันรอบมันได้อยู่ แต่น้ำมันไม่มี มันไม่ขึ้นน้ำนะครับ ตกมาปีนี้ล่ะ จั่งใดเป็นจั่งซี้อยู่ น้ำบาดาลก็บ่มีครับ น้ำบาดาลก็บกคักละ คือ ว่าสิได้สูบใส่ข้าวพะนะ ฝนทิ้งช่วงพะนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปหาซื้อข้อต่อก่อน มันมีแป๊บอยู่เส้นหนึ่ง ถ้าเอาลงตอนนี้ก็จะประมาณเท่าไหร่ 60 เมตร เอาลงอีกก็สิ60 เมตรครับ เพราะว่าเจาะเท่าไหร่ 90 ดิ เจาะ 90 เนาะ เอาลงไปอีกก็เป็น 60 เอาลงไปอีกเส้นหนึ่ง แดดๆจั่งซี้ก็เป็นตาลองพอดีล่ะครับ สิได้ลองน้ำนำเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมเข้าไปหาอุปกรณ์ก่อน ก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะนะครับ สูบน้ำ ปล่อยให้เขาไหลไปจั่งซี้ล่ะ แล้วก็สิต่อไปฝั่งนี้ แห้ง สิได้ดึงไว้คืนไปฝั่งทางนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม